กับโทเค็นในประเทศไทยที่กำลังเป็นกระแสค่ะ ในคลิปนี้ก็นำข่าวสารผ่านเว็บไซต์นะคะในประเทศไทยที่มีการแบ่งปันของอมรินทร์ทีวีและอีกหลากหลายช่องทางนะคะ ก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องโทเค็นใหม่ G-Token ของรัฐบาลประเทศไทยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร และมันคืออะไรค่ะ ในคลิปนี้จะได้คำตอบไปร่วมรับฟังว่า G-Token ของรัฐบาลไทย โดยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันสร้างขึ้นเพื่ออะไรค่ะ เพราะตอนนี้ค่ะทำให้ทั่วโลกจับตามองรัฐบาลไทยเป็นพิเศษเลยค่ะ
รู้จัก G-Token ของรัฐบาลไทยประเทศแรกของโลกน่าลงทุนแค่ไหน ประเทศไทยเตรียมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการการเงินโลก ด้วยการเป็นประเทศแรก ที่ออกโทเค็นดิจิตัลภาครัฐหรือ G-Token เพื่อระดมทุนแทนพันธบัตรรัฐบาลแบบเดิมหลังคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ให้กระทรวงการคลังสามารถกู้เงินผ่านการออกสินทรัพย์ดิจิทัลได้ภายใต้ชื่อโครงการ Thailand Digital Token โดยจะนำร่องวงเงิน 5,000 ล้านบาทในระยะแรกเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการลงทุนของรัฐได้ง่ายขึ้น G-Token คืออะไร G-Token เป็นโทเค็นดิจิตัลที่รัฐบาลไทยออกเพื่อใช้ระดมทุนในลักษณะเดียวกับพันธบัตรออมทรัพย์ โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการชดเชยการขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลเหมือนกับพันธบัตรแบบเดิม แต่แตกต่างตรงที่ G-Token จะซื้อขายผ่านระบบดิจิทัล โดยไม่ต้องใช้สมุดพันธบัตรหรือเอกสารกระดาษ ตามข้อมูลจากกระทรวงการคลังการออก G-Token ไม่ใช่การกู้เงินใหม่และไม่ใช่สกุลเงินดิจิทัลแบบคริปโตเคอเรนซีแต่เป็นโทเค็นเพื่อการลงทุนที่ผูกกับวงเงินการออกพันธบัตรของรัฐในแต่ละปี ซึ่งมีการดำเนินการอยู่แล้วเพียงเปลี่ยนวิธีการเสนอขายให้ทันสมัยและเข้าถึงง่ายขึ้น G-Token ลงทุนอย่างไร น่าลงทุนไหม G-Token เป็นตราสารหนี้ประเภทหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยใกล้เคียงกับพันธบัตรออมทรัพย์ของรัฐ โดยเบื้องต้นกำหนดให้เป็นการลงทุนระยะสั้นอายุ 1-3 ปี และมีจุดเด่นสำคัญคือลงทุนเริ่มต้นต่ำมาก หลัก10 บาทก็สามารถเริ่มลงทุนได้ต่างจากพันธบัตรแบบเดิมที่มักเริ่มต้นหลักพันบาทขึ้นไป จุดแข็งของ G-Token ที่น่าสนใจคือ เข้าถึงง่าย ซื้อผ่านระบบออนไลน์โดยเฉพาะศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ต้นทุนต่ำ เปิดโอกาสให้คนรายได้น้อยร่วมลงทุนได้เงินลงทุนขั้นต่ำไม่ถึง100 บาท โอนเปลี่ยนมือได้ สามารถขายในตลาดรองได้ในอนาคต ผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากและอาจสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลเล็กน้อย มีความมั่นคง เป็นตราสารที่ผูกกับหนี้ภาครัฐผู้ถือจึงมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาล อย่างไรก็ตามความเสี่ยงก็มีเช่นความไม่แน่นอนของระบบดิจิทัลใหม่ๆ หรือความผันผวนของราคาหากซื้อขายในตลาดรอง จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการออมเงินในระยะสั้นถึงกลาง และยอมรับความเสี่ยงทางเทคโนโลยีได้บ้าง ซื้อ G-Token ได้ที่ไหน G-Token จะสามารถซื้อผ่านศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล Digital Asset Exchange ที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานกลตซึ่งอาจจะต้องรอการประกาศช่องทางการซื้อขายอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แต่จากข้อมูลในเว็บไซต์ของกลตพบว่าปัจจุบันมีศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่ 9 รายดังนี้ 1. บริษัท EIX จำกัด 2. บริษัท One Exchange จำกัด 3. บริษัท Gulf Binance จำกัด 4. บริษัทศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทย จำกัด 5. บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด 6. บริษัท GMO Satcom Cryptonomic ประเทศไทย จำกัด 7. บริษัท Upbit Exchange ประเทศไทย จำกัด 8. บริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัด 9. บริษัท Orbit Trade จำกัด ทั้งนี้รัฐบาลอยู่ระหว่างวางโครงสร้างพื้นฐานร่วมกับสำนักงานกลตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยคาดว่าจะสามารถเปิดจำหน่าย G-Token แก่ประชาชนได้ภายใน 2-3 เดือนข้างหน้า สรุปได้ว่า G-Token ถือเป็นนวัตกรรมทางการเงินใหม่ของภาครัฐที่ผสมผสานความมั่นคงของพันธบัตรเข้ากับความยืดหยุ่นของเทคโนโลยีดิจิทัลเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาการลงทุนปลอดภัยในวงเงินเริ่มต้นต่ำโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่และผู้มีรายได้น้อยที่ต้องการออมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามรายละเอียดฉบับเต็มในช่วงเปิดตัวเพราะแม้จะเป็นโอกาสที่ดีแต่ก็ต้องอาศัยความเข้าใจในระบบสินทรัพย์ดิจิทัลพอสมควร ประเทศไทยอาจเป็นประเทศแรกของโลกที่ทดลองแนวทางนี้และถ้าประสบความสำเร็จ G-Token อาจกลายเป็นต้นแบบของการลงทุนภาครัฐยุคใหม่ และ G-Token วิธีระดมเงินทุนใหม่ของรัฐบาลในรูปแบบโทเค็นไทยเตรียมออกประเทศแรกของโลก ที่มาแหล่งข่าว G-Token เครื่องมือกู้เงินใหม่ของรัฐบาลไทยคล้ายพันธบัตรรัฐบาลในรูปแบบโทเค็นหวังเข้าถึงคนรุ่นใหม่เพิ่มการออมของประชาชนและเพิ่มการเข้าถึงการเงินให้ทั่วถึงและเท่าเทียม Financial Inclusion มากขึ้นโดยเล็งออก G-Token ในราคาเริ่มต้นหน่วยละ1 บาทเท่านั้นยืนยันผลตอบแทนดีสามารถซื้อได้ผ่านศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเร็วสุดในกรกฎาคมปีนี้ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมคณะรัฐมนตรี ได้เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการออกโทเค็นดิจิตัลพุทธศักราชนับเป็นการเปิดทางให้กระทรวงการคลังสามารถออกและเสนอขายโทเค็นดิจิตัลของรัฐบาล Government Token G-Token เป็นประเทศแรกของโลก ความเคลื่อนไหวครั้งนี้นับว่ามีขึ้นหลังเมื่อปลายปีที่แล้วทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนำเสนอแนวคิดการออก stablecoin ที่ค้ำประกันด้วยพันธบัตรรัฐบาล Government Bond ซึ่งไม่นานหลัดงจากนั้นพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่ามีแผนการ bond tokenization หรือการออกโทเค็นโดยมีพันธบัตรรัฐบาลหนุน back โทเค็นดิจิตัลของรัฐบาล G-Token คืออะไร ไม่ใช่เงินตราเนื่องจากไม่สามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือชำระเงินได้ ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซี เป็นเครื่องมือการระดมทุน โดยเทียบเคียงได้กับพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลัง เป็นการกู้เงินโดยตรงจากประชาชนของรัฐบาล G-Token ไม่กระทบหนี้สาธารณะไม่เกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ต พัชระอนันตสินผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ สบม.อธิบายเพิ่มเติมว่าการออก G-Token นี้เป็นการระดมทุนรูปแบบใหม่คล้ายคลึงกับการออกพันธบัตรออมทรัพย์สำหรับประชาชนตามปกติของสบน.โดยการออก G-Token รอบแรกคาดว่าจะออกในวงเงินไม่เกิน 5,000 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นการระดมเงินภายใต้กรอบการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณภายใต้แผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ 2568 ตามปกติ และเป็นไปตามกรอบวงเงินการออกพันธบัตรออมทรัพย์ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่สบน.วางแผนไว้ ว่าในวงเงินไม่เกิน 100,000 ล้านบาท โดยการออก G-Token รอบแรกคาดว่าจะออกในวงเงินไม่เกิน 5,000 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นการระดมเงินภายใต้กรอบการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณภายใต้แผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ 2568 ตามปกติ และเป็นไปตามกรอบวงเงินการออกพันธบัตรออมทรัพย์ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่สบน.วางแผนไว้ ว่าในวงเงินไม่เกิน 100,000 ล้านบาท ดังนั้นการออก G-Token ในรอบแรกนี้จึงจะไม่เพิ่มหรือไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะ และไม่ใช่การระดมทุนเพื่อนำไปใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่อย่างใด ยืนยันการออกเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ พัชระยังยืนยันว่าการออก G-Token นี้เป็นไปตามพรบการบริหารหนี้สาธารณะพุทธศักราช 2548 และพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลพุทธศักราช 2567 ของกลอด มติคณะรัฐมนตรีวันนี้เป็นการเปิดทางให้กระทรวงการคลังออก G-Token ตามพรบการบริหารหนี้สาธารณะพุทธศักราช 2548 มาตรา 10 ที่ระบุว่าการกู้เงินตามพระราชบัญญัตินี้จะทำเป็นสัญญาหรือออกตราสารหนี้หรือวิธีการอื่นใดก็ได้ทั้งนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ พัชระ กล่าว นอกจากนี้พัชระยังเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้ขอความเห็นจากธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทย ไปแล้วอย่างไรก็ตามได้ยืนยันว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้ดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ G-Token นี้ G-Token เกิดมาเพื่อ ลดจุดอ่อนของการออกพันธบัตรรัฐบาล พัชระยังระบุว่า G-Token มีเป้าหมายในการลดจุดอ่อนต่างๆของการออกพันธบัตรออมทรัพย์เดิม ดังนี้ เพิ่มสภาพคล่องในตลาดรองโดยความสามารถซื้อขายในตลาดรอง Secondary Market ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถบริหารจัดการทางการเงินและสภาพคล่องเป็นการเฉพาะได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันการซื้อขายแลกเปลี่ยนพันธบัตรรัฐบาลในตลาดรองต้องใช้เวลาดำเนินการเกิน 7 วัน แต่การซื้อขายแลกเปลี่ยน G-Token คาดว่าสามารถทำได้การซื้อขายได้แบบเรียลไทม์แม้ในเอกสารจะระบุระยะเวลาเป็นT1ก็ตาม ซึ่งหมายถึงหลังจากทำรายการเรียบร้อยแล้ว จะมีระยะเวลาประมาณ 1 วันทำการการซื้อขายถึงจะสำเร็จ ลดต้นทุนการในการดำเนินการของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ สบม.เนื่องจากปัจจุบันสบน.จะเสียค่าดำเนินการอยู่ราว 0.03% ของวงเงินจำหน่ายตัวอย่างเช่น ถ้าออกพันธบัตรออมทรัพย์ 10,000 ล้านต้นทุนค่าดำเนินการปัจจุบันของสบน.จะอยู่ที่ 3 ล้านบาท โดยพัชระยืนยันว่าการออก G-Token จะมีต้นทุนการดำเนินการต่ำกว่าปัจจุบันแน่นอน เพิ่มการออมของคนไทยโดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่โดย G-Token จะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม Financial Inclusion มากขึ้นตลอดจนเพิ่มช่องทางของโอกาสและทางเลือกในการกระจายการลงทุนได้หลากหลายมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและโปร่งใสโดยการหันมาใช้ระบบ G-Token ภายใต้พรบกไก่สินทรัพย์ดิจิทัลสะท้อนว่าผู้กำกับดูแลจะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวหรือความผิดปกติต่างๆ ได้ นอกจากนี้ G-Token ยังเป็นการสนับสนุนการพัฒนาตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศให้เป็นแหล่งระดมทุนที่ยั่งยืนส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเงินในระดับภูมิภาคของประเทศ เปิดซื้อ G-Token เมื่อไร ผ่านช่องทางใด พัชระเปิดเผยว่าจะต้องออกก่อนปิดปีงบประมาณ 2568 นี้ หรือภายในกรกฎาคมอย่างเร็วที่สุดและภายในเดือนกันยายนอย่างช้าที่สุดในวงเงินไม่เกิน 5,000 ล้านบาท โดยผู้มีสิทธิ์ซื้อในตลาดแรกคาดว่าจะกำหนดให้เฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นนอกจากนี้ยังตั้งเป้าขายในราคาเริ่มต้นหน่วยละ1 บาท โดยเบื้องต้นคาดว่าจะเปิดให้ซื้อขายผ่านบริษัทหลักทรัพย์ ซึ่งทำหน้าที่นายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ โบรกเกอร์ และผ่านศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล Digital Asset Exchange ที่ได้รับใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้ของกลตโดยเฉพาะในตลาดรอง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมพัชราระบุอีกว่าสบน.ยังต้องทำงานร่วมกับกลตกำหนดรายละเอียดในส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกเล็กน้อยโดยการเปิดเผยรายละเอียดและเงื่อนไขในการจำหน่ายขอให้รอหนังชี้ชวนอีกที เปิดผลตอบแทน G-Token สำหรับอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนจะเทียบเคียงกับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาล ซึ่งปกติจะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์อยู่แล้ว เปิดตัวอย่างอัตราดอกเบี้ย พันธบัตรออมทรัพย์ เร็วๆ นี้ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ สบน.เพิ่งเปิดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 วงเงิน 25,000 ล้านบาท อายุ 7 ปี โดยมีอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วอยู่ที่ 2.65% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือน โดยเปิดจองซื้อระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภาคม 2568 สำหรับผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทย หรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย โดยกำหนดวงเงินขั้นต่ำไว้ที่ 1,000 บาท และไม่จำกัดวงเงินขั้นสูง หน่วยละ 1,000 บาท แหล่งที่มาของข่าวและภาพประกอบจาก เว็บไซต์ 1 merintu.com/spotlight 2 thestandard.co/g-token-thailand/ ขอบคุณสำหรับการรับชม